ต่อไปค่ะ พาคุณผู้ชมมาพบกับสุดยอดผลิตภัณฑ์นะคะ ของจังหวัดเพชรบูรณ์ในปีนี้ จะมีสุดยอดผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาติดตามพร้อมกันค่ะ ทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ นางพัชรศรีสาราสินค่ะ เป็นประธานเปิดการคัดเลือกสุดยอดผลิตภัณฑ์ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี 2567 นะคะ โดยมีทางด้านของท่านพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ในนามคณะกรรมการและก็คณะทำงานได้ทำการคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์นะคะ โดยภายในงานค่ะก็มีหน่วยราชการต่างๆนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากค่ะ
นายประยุกต์สุดธัญรัตน์นะครับพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ก็กล่าวว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดพิจารณาคัดสรรสุดยอด 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ไทยพุทธศักราช 2567 นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ที่ส่งเข้าคัดสรรจำนวน 134 ผลิตภัณฑ์ครับก็แยกเป็นประเภทอาหารจำนวน 63 ผลิตภัณฑ์ ประเภทเครื่องดื่มจำนวน 5 ผลิตภัณฑ์ ประเภทผ้าเครื่องแต่งกายนะครับจำนวน 30 ผลิตภัณฑ์ ประเภทของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกจำนวน 25 ผลิตภัณฑ์ ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะครับจำนวน 11 ผลิตภัณฑ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดระดับผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่า Product Level นะครับที่จะนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อจัดทำระบบฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับที่จะใช้ในการทำงานเชิงรุก บูรณาการของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประชาสัมพันธ์และก็เสริมสร้างคุณค่าของผลิตภัณฑ์ ให้เป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไป จนสามารถใช้เป็นแหล่งสร้างรายได้ และก็ความเข้มแข็งให้กับชุมชน แล้วก็เพื่อกระตุ้นให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปและก็ชุมชนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อีกด้วยครับ